กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม BlueArchive โดยคลิปนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางการฟาร์มอีเวนต์หรือกิจกรรมช่วงนี้กันนะครับนะเพราะว่าตอนนี้มีอีเวนต์ให้เราเข้ามาทำหลายอย่างมากนะยังไงก็อย่าลืมฟาร์มอีเวนต์ให้ครบด้วยนะครับ และก็เช่นเดิมครับผมหากต้องการเติมเงินเกม BlueArchive ขอแนะนำบริการร้านเติมเงินเกมเรือจีโร่เติมเงินได้แพ็กในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย เอาละครับผมนะ ก็อย่างแรกเรามาพูดถึงในส่วนของตอนนี้มีอีเวนต์อีเวนต์อะไรบ้างให้เราทำนะครับนะ อย่างแรกเลยครับอีเวนต์คริสต์มาสนะครับนะอีเวนต์นี้มีเวลาให้เราทำแค่ หก วันเท่านั้นนะครับนะยังไงก็ระวังนิดนึงนะ อ่าต่อไปครับผมอีเวนท์ที่สองครับผมก็คืออีเวนต์สอบประเมินผลนะครับนะซึ่งในส่วนของทีมแนะนำนะครับผมรวมถึงตัวละครต่างๆ ที่ใช้ในการสอบเราได้ทำคลิปเบื้องต้นแนะนำไปเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับผมนะก็สามารถไปดูได้เลยครับลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับแล้วก็ด่าน normal คูณสามนะครับนะต้องบอกเลยว่าตอนนี้อัปเดตของแล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมไปฟาร์มด้วยนะนะตอนนี้นะของดีทั้งนั้นเลยครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะ ในส่วนของของรางวัลนะครับผมนะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ขอพูดในส่วนของของรางวัลประเภทสอบประเมินผลนิดนึงดีกว่านะครับนะสอบประเมินผลตอนนี้ก็จะมีหลักๆ ก็จะมีเศษตัวละครนะครับผมนะเศษตัวละครของซูรุกิเอบิและก็ซูบิเระนะพวกนี้ก็ถือว่าเอามาใช้งานได้จริง แล้วก็ยังมีในส่วนของตำราลับ แล้วก็รายงานขั้นสูงครับผมแล้วก็หิน craft นะครับนะเอาไว้ ใช้ฟาร์มเฟอร์นิเจอร์หรือฟาร์มของต่างๆนะแล้วก็ยังมีในส่วนของพวกวัตถุดิบลงยุคครับนะ ก็สามารถเอามาเลือกหาได้นะใครที่ของพวกนี้ขาดแคลนนะครับนะก็มาฟาร์มตรงส่วนนี้ได้เช่นเดียวกัน หากพลังงานไม่พอนะครับผมนะก็อย่าลืมมาซื้อที่ยาชูกำลังนะครับนะกับที่ arena ซื้อแล้วก็ refresh แล้วก็ซื้อต่ออีกรอบหนึ่งนะ อ่ะก็โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของอีเวนต์คริสต์มาสกันดีกว่า
先生、クリスマスですよ。
อ่ะในส่วนของอีเวนต์คริสต์มาสครับผมก็เหมือนเดิมนะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม ส่วนครับผม Story Quest Challenger นะครับนะซึ่งแน่นอนครับผมด่านที่เราจะฟาร์มกันก็แน่นอนก็คือด่านส่วนของ Quest ครับโดย Quest นะครับนะก็จะแนะนำให้ฟาร์มด่าน เก้า ถึง สิบสอง นะครับนะก็โดยด่าน เก้า นี่ครับผมนะก็จะให้ของหมด สาม อย่างครับผมก็คือกล่องของขวัญถุงเท้าและก็ลูกอมนะครับนะสามอย่างเลยนะครับ อ่าแต่แล้วก็ด่าน สิบครับผมก็จะเน้นในเรื่องของการฟาร์มรองเท้ากับกล่องของขวัญนิดหน่อยนะ แล้วก็ด่านสิบเอ็ดครับผมก็จะเป็นลูกอมนะครับผมแล้วก็เป็นของขวัญครับแล้วก็ด่านสิบสองครับผมก็จะเน้นเป็นของขวัญไปเลยนะครับนะ เหมือนเดิมครับผมนะตัวละครที่ใช้ในการฟาร์มรอบนี้นะครับนะก็จะเป็นฝั่งของนักเรียนของ Trinity ทั้งนั้นเลยนะโดยมีตัวละครดังต่อไปนี้เลยครับ โบนัสรอบนี้ค่อนข้างจะเรียกว่า ฟาร์มยากนะเพราะว่าตัวละครที่ได้โบนัสนี่คือน้อยมากครับนะก็เป็นฝั่งของนักเรียนทรินิตี้และก็เป็นฝั่งของนักเรียนอ่าเรียกว่าไงเดีย อ่าชมรมบรรเทาทุกข์นะครับผมแล้วก็ชมรม ทวงความยุติธรรมนะครับผมสองชมรมเท่านั้นเองก็ทำให้นักเรียนที่จะสามารถฟาร์มในที่นี้ได้เนี่ยคือน้อยมากนะครับนะน้อยมากๆเลย ยังไงก็เลือกดูเอานะครับนะเหมือนเดิมครับนะก็เวลาจะฟาร์มด่านไหนก็ลงด่านนั้นนะครับผมแล้วก็ลงด่านให้เรียบร้อยแล้วก็ทำการรีรอบนะครับนะเดี๋ยวผมนี่ก็คือลงพวกนี้นะแล้วก็จัดทีมนะครับแล้วก็พยายามหาโบนัสให้ได้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เมื่อผ่านปุ๊บก็กลับมาลงใหม่อีกรอบนึงนะครับแล้วก็ปั๊บนะครับผมนะอ่าเป็นถุงเท้าคริสต์มาสนะครับแล้วก็จัดทีมลงเหมือนเดิมตาม step ไปนะครับนะ นี่ก็จะเป็นตัวของเซนากับมาชิโร่ใช่ไหมอ่า เนี่ยครับผมนะส่วนเจลีช่องว่างที่เหลือก็ใส่อะไรไปก็ได้นะครับนะ อ่ะประมาณนี้นะครับนะอันนี้คือในส่วนของตัวอย่างนะเดี๋ยวทางการฟาร์มนะครับนะ อืมก็ลงให้ครบนะครับเนื่องจากว่าด่านที่ผมลงเนี่ยจะมีของทั้งหมดสามชนิดผมก็จะลงสามรอบนะและระบบมันก็จะบันทึกไว้นะครับนะพอเราลงเสร็จปุ๊บเราก็ไปฟาร์มของให้ครบเลย
私までワクワクしてきます。皆さんに幸せという名のプレゼントが届きま、クリスマスのチャリティー募金はこちらです。
อ่ะ โอเคครับทีนี้ก็มาพูดถึงในส่วนของของรางวัลกันก่อนดีกว่านะครับของรางวัลมีอะไรบ้างนะ item นะครับผมนะในส่วนของถุงเท้านะครับนะก็อย่างที่เห็นเลยก็จะมีเศษเหล็กวูฟเซตนะครับนะซึ่งค่อนข้างจะหายากมากและก็ในส่วนของบูนิสครับผมนะของทรินิตี้นะครับแล้วก็ใบรายงานนะตามนี้เลยอันไหนสำคัญบ้างโดยส่วนตัวแล้วก็น่าสนใจในส่วนของฝั่งทรินิตี้แหละครับนะสมุด skill ของทรินิตี้แล้วก็เศษเหล็กวูฟเซตนะครับพวกนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ แล้วก็ต่อมาครับผมนะเป็นลูกอมนะครับนะก็จะเป็นฝั่งของสมุดของกิลของทรินิตี้แหละครับนะส่วนฮานิวะอันนี้บางคนเยอะแล้วก็อาจจะข้ามก็ได้นะ แต่ก็อย่าลืมครับผมมีกันบ้างหรือยังครับผมขาตั้งโน้ตเพลงนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นของรางวัล epic ครับผมเช่นเดียวกันนะ แล้วต่อมาก็เป็นในส่วนของอ่า น่าจะเป็นของหวานกันละกันนะครับนะอันนี้ก็จะมีเพชรฟ้านะครับถือว่าสำคัญมากเลยนะและก็เศษของอินิกมานะครับนะก็จะได้มาเป็นเศษแรกได้ครบหนึ่งร้อยเศษนะแล้วก็มีเศษมาชิโร่กับตำรา skill ลับนะครับนะ อ่ะประมาณนี้นะ
先生、
อืม
いよいよ一つずつ
ส่วนแนวทางการได้ของนะครับผมเราก็ต้องมาแลกนะ
味わっていきましょう。先生は何か
อ่ะในจุดแลกของครับ
あ、先生ようこそ。くじはいかがですか？
อ่ะอย่างที่เห็นครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกล่องของขวัญที่เราได้มาจากการฟาร์มนะครับนะพอได้เสร็จปุ๊บเราก็มานั่งแลกนะสามารถปรับการตั้งค่านะครับผมนำส่วนนี้ให้เป็นแบบห้าสิบก็ได้นะจะได้แลกได้ไวๆ ก็แลกไปเรียบร้อยครับ โดยหลักๆแล้วเราจะพยายามเน้นแลกครับผมอยู่สองส่วนนะครับผมนะก็คือ
あれ、何かありましたか？
ส่วนในส่วนของเศษตัวละครอันนี้คือถ้าเกิดเราไม่ได้เราไม่สามารถรีได้นะอันที่สองครับผมก็จะเป็นในส่วนของขวดถ้วยนี้นะครับนะสองอันนี้นะครับนะคือถ้าเกิดเราได้ปุ๊บเนี่ยก็คือเราก็สามารถรีเฟกได้แล้วนะแต่ถ้าเกิดจะแลกของให้ครบอันนี้ก็ได้ครับแล้วแต่นะ เนี่ยก็ถ้ายังไม่ได้ก็เราก็ยังรีไม่ได้นะครับ
今日のかなえサンタは幸せを。
えへへ。
อ่าเนี่ยพอแลกครบเราก็
あれ、何かありましたか？
refresh ได้แล้วนะ จำนวนรอบที่เรารีได้นะครับผมขอที่ดีจะอยู่ที่รอบที่หนึ่งถึงรอบที่แปดเท่านั้นนะครับนะพอเข้าสู่รอบที่เก้าก็ห่วยแล้วนะครับนะดังนั้นเนี่ยถ้าจะแลกอะไรก็พยายามแลกรีรอบๆให้ครบก็พอแล้วโดยโฟกัสครับผมสองอย่างก็คือเศษตัวละครกับขวดน้ำนี่ก็แล้วกันนะครับนะของหวานนี่นะพอได้เสร็จปุ๊บก็ไปที่ร้านค้านะครับนะแล้วก็ไปแลกให้เรียบร้อยนะครับ
先生、困っている方々のために、どうか寄付をお願いします。
อืม เนี่ยก็พยายามเน้นสองอันนี้นะก็คือเพชรฟ้ากับเศษอินิกมาครับพอฟาร์มตัวส่วนนี้เสร็จแล้วนะครับนะ เราค่อยไปไล่ด่านนะครับนะ
先生は何か欲しいもの。
นะพอไล่เสร็จปุ๊บนะครับนะเราก็ค่อยไปส่วนของด่าน normal นะครับนะที่เราต้องทำนะเพราะว่าอีเวนต์คริสต์มาสครับจะมีให้เราให้เราฟาร์มแค่หกวันเท่านั้นนะครับนะดังนั้นพยายามเน้นอีเวนต์คริสต์มาสก่อนพออีเวนต์คริสต์มาสฟาร์มเสร็จแล้วเราก็ปล่อยไว้ได้เลยครับทีนี้เราก็มาจริงจังกับการฟาร์ม normal กันยาวๆได้เลยนะเพราะว่า normal คูณสามรอบนี้เราต้องรีบกักตุนทรัพยากรให้ไวเพื่อจะได้เอาไปใช้นะครับผมนะกับตัวละครในภายภาคหน้าได้เยอะนะในส่วนของแนวทางการผ่านด่านเดี๋ยวเราจะมีคลิปออกมาให้แน่นอนเช่นเดียวกันครับ โอเคนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะสรุปง่ายๆก็คือพยายามโฟกัสครับผมที่อีเวนต์คริสต์มาสให้เสร็จก่อนนะแลกคงแลกของอะไรที่สำคัญก็มีแค่หลักๆก็มีเพชรฟ้าครับแล้วก็มีเศษอินิกมานะถ้าเกิดอยากให้ฟาร์มไวก็ไปฟาร์มด่านสิบสองเลยก็ได้นะครับนะเพราะว่าด่านสิบสองจะให้ของรางวัลอ่ากล่องของหวานอย่างเดียวนะครับนะแต่ถ้าเกิดใครฟาร์มเก้าถึงสิบสองไม่ไหวนะครับนะก็ไปฟาร์มด่านห้าถึงด่านแปดก็ได้นะค่อยๆลดระดับไปนะครับนะแต่คุ้มสุดก็อยู่ที่เก้าถึงสิบสองนะครับ อืมฮึก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของแนวทางการฟาร์มอีเวนต์รอบนี้นะใครที่มีข้อคำถามอะไรสงสัยก็สามารถโพสต์เข้ามาถามได้เลยนะครับผมด้านล่างนะครับผมนะวันนี้ผม HotspringCat ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ถัดไปนะครับวันนี้สวัสดีครับ